สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีพินะคะ อีพิด่างขาวนะคะ นี่เราก็ตัดนะคะ ตัดมาจากต้นนะคะ เอามาทำจำนวนนะคะเพื่อนๆนี่ใบด่างสวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้ยอดนะคะ นี่ไม้ยอดนะคะ นี่ด่างฮาร์ปเลยนะคะ นี่ลายเหมือนลายทหารเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะ นี่ใบนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ ก็จะมีสีออกเหลืองทองนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็ใบมันฉีกด้วยนะคะ อันนี้ใบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของต้นอีพินะคะ ถ้าต้นอีพิใบมันใหญ่ มันก็จะฉีกแบบนี้นะคะ นี่ใบมันจะฉีกออกแบบนี้ นี่เหมือนกันนะคะ ก็จะฉีกแบบนี้นะคะ เหมือนฉีกกระดาษเลยนะคะ ก็จะเป็นอีพิที่สวยงามมากๆ นี่นี่ก็ฉีกนะคะ นี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ นี่ พอใบมันเริ่มโตนะคะ ใบมันเริ่มใหญ่นะคะ มันก็จะฉีกออกแบบนี้ นี่สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ เราก็จะตัดข้อออกมานะคะ เราจะเอามาทำจำนวนกันนะคะ นี่ เราก็ตัดแล้วเราก็จะเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ว่างๆเราก็จะว่างๆเราก็จะเอามาใส่กระถาง แต่ว่าให้รากมันแข็งแรงก่อนนะคะ ให้รากมันแข็งแรงแล้วเราก็เอาลงกระถางกันนะคะเพื่อนๆโอ้ยสวยงามมากๆเลยดูด่าง ดูด่างสวยงามมากๆเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ